วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินในเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นมาดูกันว่าของกินญี่ปุ่นตั้งแต่ในตลาดจนถึงร้านดังในห้างมาโอซาก้าจะขาดถักยากยิได้ไงจานนี้ก็คือ77บาทอะคือเรามากินสลาเป้าบ่อยมากแต่นี่เป็นครั้งแรกที่กินสลาเปาเนื้อปูมันลุษออกมาจากอนิเมะอจะมีอะไรน่ากินบ้างนี่น่าจะเป็นคลิปที่สารฝันที่สุดตั้งแต่ทํามาละทุกคน มาที่ตลาดปลานะทุกคนคุโรมงน้องบอกว่าข้างในเป็นราคาต่างชาติดนึงเดี๋ยวลองไปดูอันนี้เป็นร้านขายพวกผักญี่ปุ่นมีวาซาบิด้วยเหรอเออมีต้นวาซาบิด้วยอยาซื้อไปฝากป้าให้ป้าหัวหนึ่งปลาปักเป้าในตู้แล้วก็แล่สดเลยเนี่ยเขากินกันหน้าร้านแบบนี้เลยโอ้ my god ประสบการณ์ใหม่มากุอไม่ใช่มี้ดเก ดังโงดที่ซื้อมาเมื่อกี้300มมยเยนทำไหมทำอันนี้คือเห็นในคลิปคนญี่ปุ่นบ่อยมากชิมหน้ามันดูยุ้ยมากเลยอ่ะอม,มันนุ่มอ่ะอ๋อเลย k ิ n g Cap ทุกคนยาวมากอะ่ะยาวกว่าแขนเราอีก5,000เยนร้านนี้ขายสตรอเบอรี่มีแบบถ้วยมีทางหูลูแล้วก็มีแบบโมจิตรงนี้เป็นร้านโอเดงหนุกคนหมอใหญ่มาก อันนี้เป็นขาปูยักษ์อันนี้คือสวัสด์อูนี่กล่องละหมื่นสามพันเยนตรงนี้เป็นร้านซีฟู้ดย่างดูคนกูุใหญ่มากใหญ่กว่ามือเราอะ่ะเขาทอดสดๆแบบนี้เลยคือเวลาทำเขาต้องลากแป้งเข้าไปอีกน่าจะให้แป้งมันฟููมั้งเอาแป้งจุ่มตะเกียบแล้วก็วัดๆๆ,ๆัดๆ,ๆเราเพิ่งรู้เขาทอดันแบบนี้อะ่ะอดูอ,ดอานดีก้กระตุกสมาโอนี่ดูดีมาง กุ้งทอดุกคนเทมปุระตัวนี้ห้าร้อยเยนกินนะมันดูฉ่ำนะข้างในอ่ะสดปะสดมากเนื้อกุ้งแบบกรอบอันนี้มาเลยโอ้ my god น่ากินมากคือเป็นวะากยมากดูคนเนี่ยดูดีเอาอันนี้แล้วกันสองพันเลือกได้ดูคนว่าจะกินเป็นแบบซาชิมิซูชิหรือว่าอะไร eat here uh eat here how many uh sushi s a s ซูชิซูชิโอริซูชิชโอเคเอ้ยสิบนั่แ 7, นแล้วนานาเตะอริกาโตะเจ็ดพันทุกคนเมื่อกี้ดูผิดเป็น2,000จบเลยใช่อริกาโตะโกเซมา,า,มาแต่คนเยอะจริงเขาบอกว่าอร่อยเดี๋ยวมารอดูจานแลกให้สดๆเลยนี่โหมีคมมากอะ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะได้กี่ชิน้นทั้งหมด7,000เยนแต่สีคือแบบชมพูสวยมากอะ่ะอริกาโตะใช่อริกาโตะโกเซมาโอ้ เซลคือแบบว่าให้ทุกคนถ่ายลองส่วนนี้ก่อนทุกคนส่วนที่มันน้อยกว่าไม่รู้เรียกว่าอะไรนะจุ่มโชว์อยู่นี่กินแล้วนะโอ้โมสดมากอ่ะน้อข้าวเขามีความหวานนิดนึงอ่ะอยากให้ทุกคนชิมแต่เดาทุกคนชิมไม่ได้เดี๋ยวเราชิมให้เองนะจุ่มลงไปกินแล้วนะ เป็นมันแบบมันเลยอ่ะร่อยจริงโอ้ยชิโอ้ยชิอ้ยชิ thank you ต้องมาเจอร้านนี้ร้อโกเบบีเบอร์เกอร์ o ้ my god เอ่อโอซูจิเมะโอซูจเมะโกเบเดชิตะโกเบอะโกเบเบสตรักเอาหนึ่งชิไซไเมนูมีหลายอย่างเลยเริ่มต้นประมาณ2,700สุดที่3,600ุ้ยสุดที่4,000เนาะสุดยอด

เจอร้านเมลอนปังหนุกคนเมลอนปังไอศครีมสักุระขายดีอันดับหนึ่งชิลละดี๋อยวลองเอาอันนี้นะสากุระไอซ์เมลอนปังอร่อกะอยมาดูเขาทำนะนี่น่าจะเป็นไอติมโฮมเมดสั่งมาเป็นรสสากุรานะที่ขายดีเสร็จแล้วก็เอาไอติมสากุระาโปะเข้าไปในนมปังร้อนคือมันจะไม่อร่อยกอี่โมงถ้ารักแป้งเห็นก็ชอบแล้วยังไม่ทนันกินนิก็โตโกเซมาเริ่มจากนี้ก่อนไ<ข>อซ์เมลอนปังคือเป็นเมลอนปังไอติมสากุระาทุกคน หอมกินนมมากคือเปิดประสบการณ์สาวบวกแป้งมาอะดูความเมลอนปังเขาดีหนูคนกรอบเหมือนคุกกี้อะ่ะกินนะเสียวฟันไอจริงเขาหอมดีนะเมล่อนปังกรอบจนเหมือนคุกกี้เลยคือไม่เหมือนขนมปังอะ่ะเหมือนคุกกี้อบกรอบคือกรอบมากทุกคนข้างในขนมปังไม่นุ่มแล้วกรอบได้แล้วเบอร์เกอร์สวยมาก ข้างล่างมีหัวหอมซอสขนมปังนานาแล้วก็เนื้อโกเบทุกคนชิ้นนี้สามพกว่าเยนสามพนแมาดูกันว่าอร่อยขนาดไหนเขาบอกว่าคนไทยอ่ะสั่งเยอะเหมือนกันจะบีบนะเสร็จแล้วก็กัดให้โดนทุกส่วนทุกส่วนอย่างใดไม่โดนเนื้อต้องกินฝั่งนี้เนื้อก็นุ่มๆอ่ะทุกคนต่างจากปกติยังไงกูมไม่รู้สึกถึงความต่าง อาจจะเพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่สายเนื้อขนาดนั้นที่พอจะแยกออกว่าอันไหนเนื้อถูกเนื้อแพงเป็นยังไงมีร้านซอฟต์เสิร์ฟหรือคนพรีเมียมซอฟต์เสิร์ฟจากฮอกไกโดเหมือนเดิมอุจิมัชะไมซูคุริมุฮิโตจิวันนเป็นแบบบีบใหม่สโลไลมากไปดูพี่เจ้าของให้หนูภาษาไจีนอ่ะอร่อยอร่อยใหยจีนก็ทักทักคนหรือเปล่ ออดิโกโต้ก็ใส่มาเนื้อไอติมแบบดูเค็มคนมากอะร้านได้ปุปุบข้างในเป็นผนลไม้ที่ตดออกชมัสโคเดโมวนี้โมจิฟิวโบราณน,นิดนึองอะ่ะเป็นโมจิผักโมจิถั่วดำโมจิน้ำตาลแล้วก็มีโมจิกุ้งป้าหลาอ่ะทุกคนขนาดประมาณ1มือครึง่งประมาณ2มือเลยอะ ใหญ่มากอันนี้เป็นเนื้อวากิวยาว่างนอ้เนื้อลายแบบไขมันสวยมากหมดแล้วทุกคนเมื่อกี้เดินมาน่าจะหบละมัง้งเดี๋ยวไปเจอกันที่มื้อถัดไปทุกคนมาที่ย่านโดทงบุรีทุกคนเดี๋ยวไปหาร้านซูชีใส่ผ่านมีบรรยากาศในร้าน <c oughs> ทั้งแถวนี้เลยทุกคนนั่งได้เลยมาถึงก็คือน่ากินแล้วอะ่ะดูดีมากอันนี้เป็นเมนูทุกคนเดี๋ยวกดเป็นภาษาอังกฤษลองดูวราคาประมาณไหนบ้างลองดูอันนี้ก่อนที่เขาแนะนําจะเป็นพวกซาชิมิ วุ้มีอูนิด้วยอูนิเจ็ดร้อยเยนหน่ร้อยห้าสิบสามบาททุกคนได้สองชิ้นอันนี้ก็ร้อยกว่าบาทมีบูฟินฮูน่าด้วยร้อยยี่สิบบาทราคาดีมากเลยอ่ะเอาจริงแล้วปลาคือแบบปลาคือดูสดมากทุกคนไม่แปลกใจที่ใน g o o g l e รีวิวได้คะแนนเยอะมากกินเลยดีกว่าไม่ดูแล้วเมนูอันนี้ราคาที่เรานั่งแปงเมื่อกี้นะทุกคนถูกสุดนในร้านจานละยี่สิบสองบาทแพงสุดในร้านจา,าลนละร้อยห้าสิบย,ยังไม่รวมเซอร์วิสชาร์แล้วก็ไม่รวมแว่นนะที่ขึ้นชื่อก็น่าจะเป็นอันนี้ทุกคนมากกุโร่มี แล้วก็อันนี้มีกุ้งมีแซลมอนครบเลยเอาปลาไหลมาหนึ่งชิ้นคืนอหนามากเอาหอยมาดกคนร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเอาแซลมอนมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเหมือนกันอันนี้เป็นแบบเนื้อล้วนเอามาอันหน,นึ่งจานนี้แปดสิบหกบาทุกคนสองชิ้นสีคือแบบสดมากอะตกชิ้นละ4สี่สิบกว่าบาทเองปลาท,ที่เราลองด้วยจานนี้ห้าร้อยแปดสิบเยนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทอะทุกคนสองชิ้นเนี้ยปลาทูน่าราคานี้แบบหาได้จากที่ไหนอีก ทุกคนดูปลาไหลที่น้องหยิบมาจานนี้ก็คือ77บาทอะได้ทั้งตัวแบบนี้เลยขอลองเกินไปมากปูหนี่ทุกคน2ชิ้นนี้154บาทที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องทูน่าทุกคนเริ่มจากแบบไม่มีมันก่อนนะเดี๋ยวคอยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ร,ระดับความปินจุ่มซอสนี่กินนะอ่อาดเนื้อรวนอะ่ะไม่มีความเหนียวตรงนี้อร่อยมากอะ คนเวลาดื่มดมลองอันนี้บ้างทุกคนคือถ้าอันเมื่อกี้อร่อยขนาดนั้นอันนี้แบบมีมันแทรกจะอร่อยขนาดไหนหอ,หอนค,คือพอเข้าไปปูแบบกระทบปากทางไหนเห็นปะ่ะละลายเลยตอนนี้ไปถึงไส้ติ่งขลงวมึงกำลังดูซึมเร็วเกินสถานะเป็นของเหลวอะ <laughs> ต่อไปลองอันนี้หอยเชลล์นะทุกคนลาดซอสอะไรสักอย่างมากินนะ ไข่ด้วยใหญ่นะแซลมอนแซวใจราดซอสอะไรมาก็ไม่รู้อร่อยอ่ะเป็นแซลมอนที่ตอดอ่ะอูนี่ทุกคนจุ่มไปเลยอืม,อ,มอร่อยนี่คือปลาไหลชิงขนาดปกติชิ้นแบบมาเป็นสะพานแบบนี้ใส่ซอสหวานเพิ่มนี่ฉ่ำๆเราไปตัดออกนิดน,นึงเพราะว่าเข้าฝากไม่ไหวจริงใหญ่เกินกินนะ อันนี้เป็นทูน่าสาอยุ่คนอันนี้เมนูนี้เราชอบกินอยู่แล้วกินนะทำไมเราู้สึกว่ามันรสชาติเหมือนอูนิท <c oughs> ูน่าบูฟินขั้นสุดของทูนา่าดูความร้ายดี้แทกซึ่งเหมือนเป็นวากิวสาขาทูนา่ามันคือแบบเมื่อมากเขาบอกว่าเป็นส่วนที่มีน้อยที่สุด <c oughs> จะแบบขนาดไหนกินนะถูกคำที่กัดลงไปนะเป็นมันทูน่าแตกออกมาคือเขาไปเปิดที่ไทยได้ไหมอะ เมนูที่น้องแนะนําไม่ถึง100บาทคือแบบว่ายาวจนเขาต้องยืดเทินมาข้างล่างอะ่ะคือเป็นปาลาไหลทั้งตัวจริงอะ่ะทุกคนลองกินปาลาไหลเป่าเปล่าก่อนละกัน <c oughs> นุ่มเลยนุ่มแบบนุ่มอันนี้ที่เรากินเป็นวันนี้นะทุกคน3630ันอันนี้ของคนเดียวนะแต่ก็คุ้มอะ่ะกดมาแต่ของแบบว่าแพงๆ <c oughs> คือแพงในร้านนี้อะ่ <c oughs> นนอะ <c oughs> เทียบกับคุณภาพแล้วก็ของที่มาคือไม่แพงเลยทุกคน มาสักครั้งก็ลองกดมากินดูอร่อยเลยอ่ะอันนี้ชื่อร้านนะไดคิซุยซันอะไรสักอย่างเผื่อใครมามาที่ร้านแกงกะหรี่ร้านนี้เป็นร้านดังคือใน Google รีวิวอ่ะคนรีวิวเยอะมากประมาณพันเจ็ดร้อยอ่ะแล้วคือรีวิวดีหมดเลยแบบแกงกะหรี่อร่อยที่สุดในชีวิตอะไรเงี้ยตอนนี้ประมาณสิบโมงกว่าเข้าเปิดสิบเอ็ดโมงเย่หลังจากรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงมีคนมารอตอนนี้รวมเราด้วยก็สิบคนพอดีเป๊ะในร้านนี้คนนั่งได้สิบคนมั้ง อันนี้เป็นเมนูทุกคนจะมีเป็นแบบว่ารามเมงก็คือเป็นเส้นแล้วก็มีแบบข้าวเราอันนี้เป็นกะหรี่กุ้งอ่ะมีกุ้งตัวหนึ่งเหรออ่าเพิ่มกุ้งมาหนึ่งตัวอร่อยเยนเพิ่มชีดสี่ <4 S 1> คนสั่งมาสี่จานทางร้านคือเป็นบาร์แบบนี้เลยทุกคนเป็นบาร์แบบนั่งได้สิบที่นั่งแกงกะหรี่ก็คือเคี่ยวไว้เป็นหม้อแบบนี้เลยทุกคนมาแล้วจานแรกหมูทอดอันนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่ไก่ทอดดู j u ซี่มากข้างในอ่ะอันนี้ของน้องเป็นราเมงแกงกะหรี่กุ้ง ขอบคุณมากนี่คือขนาดเล็กฮะแต่ก็ใชนะ่โอเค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 ตรมาตรงนี้เป็นชีสกุ้งมาสองตัวสั่งเพิ่มมาตัวหนึ่งนะนจริงๆมีตัวเดียวตรงนี้เครื่องปรุงนะทุกคนเขาจะมีสไปซี่มิโซะแล้วก็อันนี้ซอสอะไรสักอย่างผงพริกแล้วก็ผักดองอือความยืดความใจน่ากินมากเขาจะเป็นเก่เอาหลีแบบว่า เข้มข้นแต่ว่าไม่หนักอะ่ะเนื้อเขาแบบว่าเร็วๆกว่าบางร้านลองกินกับกุ้งนะทุกคนกุ้งดีมากอร่อยมากทุกคนคือตอนแรกคิดว่าเยอะแต่ว่าแป๊บเดียวหมดไปครึ่งจานแล้วอะใครมาสั่งคนละจานได้เลยหมดอยากให้ดูความเนื้อกุ้งข้างในอะคือตัวใหญ่แบบเนื้อนแน่นอะหมดแล้วทุกคนอร่อยมาตามได้ทุกคนร้านชื่อโอเลทาชิโนร้านขนมปังในสถานีรถไฟญี่ปุ่นทุกคนมีหลายแบบมากเลย มีชูโรดด้วยแล้วก็มีเมลอนปังที่ขายดีคือขนมปังแกงกะหรี่เป็นแบบนมปังทอดแต่เดี๋ยววันนี้เราจะลองอันนี้อยากลองแซนด์วิชสตรอเบอรี่ขายดีอันดับหนึ่งสตรอเบอรี่วิปครีมวันวันได้แล้วทุกคนชิ้นนี้334เยนประมาณ60กว่าบาทเองน่ากินมากเลยความครีมความอะไรสตรอเบอรี่ <St ability S 2> เรียงกันแบบนี้เลยแล้วก็มีคัสตาด,ด้วยชิมหนะ้าอืมน้ำมนมากอะ ตรงน,นี้เป็นครีมสดแล้วก็มีคัสตาร์ดข้างบนมีความละมุนอ่ะแป๊บเดียวหมดอ่ะอร่อยมากทุกคนมาโอซาก้าจะขาดทาโกยากิได้ไงนี่เขากำลังทำเลยราคานะทุกคนไซส์เอ็มแชิ้นเยเยน1 2ชิ้น1460แล้วเขาก็มีข้างล่างด้วยอันนี้เป็นทาโกยากิจุ่มซุปมัง้งแล้วก็มียากิโซบะเดี๋ยววันนี้เอาอันนี้เลยทาโกยากิโนหนึ่งแป้งแบบนุ่มกว่าที่ไทยอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูว่าขาจะเป็นไง อะไรแบบนุ่มมากใช่มันยั่วอะมันแยกจากกันเลยข้างในเหมือนครีมอะแทบจะเป็นแบบแป้งัครีมอะอร่อยเลยตอนนี้อยู่ที่กลางดงธงบุรีทุกคนคนเยอะมากข้างหน้าคือมีแต่คนข้างหลังเราก็คนข้างข้างเราก็คนเดี๋ยวจะไปหาร้านเนื้อย่างร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าอร่อยมากตรงนี้จะมีแลนม์มาร์กในตำนานทุกคนป้ายกุริโกะที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปชูมือนี่คนเยอะมากทุกคนเรามาเจอร้านเป็นแบบว่าปูอะไรสักอย่างนาจะปูธาราบะไห่ก็ปูหิมะ ร้านที่ข้ามนมีปูตัวใหญ่แบบนี้เลยเป็นซาลาเปาที่แบบว่าข้างล่างใส่เนื้อปูมาเซิงนัคฮานออาหัวดั้นโนะคานิคานิท็อคาคานะเข้าไปหน่คู่ใ0 0เยนด้วี่こちらのあちょあありがとนござปูกับปลาผสมกันเป็นปูกูอะไรอ่ะชเดอิกาโตโกาินจนเดกสมบูรณ์ะหยุด เขากินกับมอย่างนี้และทุกคนเดี๋ยวเราดูข้างในเป็นแบบนี้เลยทุกคนคือเราอะกินซาลาเปาบ่อยมากแต่นี้เป็นครั้งแรกที่กินซาลาเปาเนื้อปูชิมนะอ,มอร่อยแป้งเขานุ่ม,มเลยอะแป้งแบบแป้งซาลาเปาที่นุ่มที่สุดเท่าที่เราเคยกินมาเลยลูกนี้เจนะ็ดร้อยเยนนะทุกคนประมาณร้อยหกสิบมาร้านปิยานุกคนที่เขาบอกว่าอร่อยขึ้นมาชั้นสามทุกคนคือเป็นห้องส่วนตัวแบบนี้เลย เวลาสั่งก็สั่งทางนี้เลยนะทุกคนเนื้อหกเก้าเก้าร้อยกว่าบาทนี้ก็ร้อยกว่าบาทไส้กรอกร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทหมดเลยจานหนึ่งคือมีเริ่มตั้งแต่สี่เก้าเก้าทุกคนแล้วก็ไล่ไปถึงพันเก้าเก้าอันนี้เป็นเมนูที่ดังๆทุกคนเป็นเนื้อที่มันจะแบบยืดออกได้เดี๋ยวลองเอามาหนึ่งอันนี้เขาให้มาฟีเป็นผักแล้วก็ให้มาพร้อมกับน้ำสลดัดเลมอนมัง้ง ใครชอบกินผักก็จัดไปเลยเปิดด้วยอันนี้แต่ของเราเดี๋ยวค่อยเปิดด้วยอย่างอื่นอันนี้เป็นเมนูหนึ่งในขายดีปะเนื้อม้วนต้นหอมุกคนต้นหอมเยอะกว่าเนื้ออีกอะ่ะตรงนี้เป็นวิธีกินุกคนก็คือต้องย่างต้นหอมตั้งขึ้นก่อนเสร็จแล้วก็มุนหุนเสร็จแล้วค่อยย่างตรงเนื้อสุดยอดมาแล้วดูคนเนื้อที่สั่งมาเขาใส่มาให้รวมกันแบบนี้เลยมีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็อันนี้ที่บอกว่าเป็นดังๆที่มันยืดออกได้เริ่มจากอันด,ดีใจก่อน ยืดอยืดหรอยืดได้ยาวขึ้นเซนหนึ่งทุกคนปึ๊บอู้สุดก็คือไม่ทุกคนน้องกำลังตัดแต่งโวนที่ไม่ออกแล้วก็เดี๋ยวมาตัดเป็นชิ้นเล็กเหมือนเดิมไม่ยืดไม่อะไรทั้งนั้นต่อไปไม่ยืดแล้วคิดเลยดีกว่าเขาขุกหม้อหินอ้ไขนสดมากไข่ไม่ยอมแตะ่ันแผ่ให้ขึ้นไปแบบว่าตรงขอบๆทุกคน ข้าวจะได้ก,กระปกนี่จะได้เป็นข้าวจีแบบนี้เลยนะข้าวจีข้าวจีญี่ปุ่น <S <S ชิมนะ่าอืมรู้สึกนนุ่มเลยใช่อร่อยมากอันนี้เมย์ยืดได้ทุกคนในตำนานเมื่อกี้อะ่ะลองชิมดูนะจุ่มอันนี้เราชอบซอสอันนี้ <S <S 1> <S 1> มันพลับอะ่ะ การทิ่กินมาทุกคนถ้าใครอยากได้ข้าวป่าและนุ่มละลายเลยอ่ะสั่งที่เป็นแบบแผ่นสไลด์บางๆอันที่เป็นนาๆะจะไม่นุ่มเท่าอันบางๆเงอือบข้าวคือเดอะเบสอ่ะยอดวันนี้ทุกคนทั้งหมด1937เยนกินกัน5คนตกคนละ2 0 0 0ับาทตกคนละ2 0 0พเยนผิดตกใจหมดค,คือตอนแรกอ่ะทุกคนเอารองเท้าอ่ะหันหัวข้าวันนี้ทุกคนแต่ตอนจะกลับอ่ะยูดีอ่ะก็มาเป็นแบบนี้เขาน่จะมาเลี้ยงให้เลยพร้อมออกเลยอ่ะน่ารักมาก ร้านไอติมญี่ปุ่นทุกคนอันนี้ที่เขาบอกอร่อยมากเจอพอดีเลยแ0 0อยเยนหนึ่งอันวุ้ยเป็นไอติมที่สวยมากอนี้กตะโกใส่มาอร่อยเหรอหอมมะหอมนมปะอืมกลิ่นครีมแบบนวลๆนมนมอ่ะหอมขึ้นมาเลยมึงคือเปิดแป๊บเดียวคุยกับปาแต่เดียวขายไปครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน หัวข้าวมนหายไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะกินโคนคำแรกหมดแน่หอ,ม,อ,ม,อ,ม,อม,มมากหอมมากหอมนมมากกินแบบตีขึ้นมากคนก่อบมากลองกินดูดิเคยกินล้วนที่อ่ะใครดนไม่ลองกินบอกว่าไม่ไมอไมอไม้องกิน <c ười> <c ười> <c ười> กินกูริโกะตอนกลางคืนทุกคนนี่แปหาของกินต่อมาเจอร้านทัดไขด่ทุกคนทัดไข่ญี่ปุน่นจัดสั่งอันนู้น่ากินมากมีเค็มโบเล่ด้วย แล้วก็ข้างล่างเป็นสตรอเบอรีช่ช็อกโกแลตไวช์ช็อกชาเขียวเอาออริจินอลหนึ่งพอดีที่ต้นสินวันนีกันชเอามาหนึ่งชิ้นสามร้อยยี่สิบเยนข้างในละมุนมากเป็นแบบพรีม,มี่อ่ะอร่อยมาเจอตู้มากะลองนูกคนคือตอนแรกอ่ะตอนประมาณบ่ายๆเห็นคนเดินถือมากะลองแล้วก็นึกว่ามีร้านมากะลองแล้วคือเห็นชิ้นใหญ่มากเป็นลายนี้เลยที่เขาถือเดี๋ยวเอาอันนี้มาลองหนึ่งอันรสชาเขียวนะ ประมาณ100บาท500ยเยนนี่ทุกคนได้ออกมาแบบนี้เลยน้องมากะรองไส้หนาอยู่นะน่ารักมากไม่กล้ากินอืแข็งมากแข็งเลยอ่ะไม่จะเป็นมากะรองแท้แข็งมาแต่อร่อยดีนะทุกคนอาต้องรอให้ละลายก่อนขนมเหรียญ10เยนทุกคนสั่งตรงนี้สั่งตรงเครื่องเหมือนเป็น landmark อีกอันของโอซาก้าให้อลิกาโตโกไซมาเรียบร้อยอู้ชิชิใหญ่มาก ชิคือเข้าไปประมาณครึ่งแผ่นแล้วอ่ะทุกคนแล้วเขาก็จะราดแป้งทับไปแล้วก็ปิดอยากได้เตาอันนี้บ้างอ่ะยืดมากยืดแล้วยืดอีก <c oughs> ของแท้อ่ะย <c oughs> ืดพิงกับไปที่พักอะ่ะไม่มึงยืดตั้งแต่โอซาก้ากลับไปที่บังคอกถึงเชียงใหม่เลยมึงตอนนี้มาที่นัำบาสสเตชันทุกคนอยู่ใต้ดินนะใต้ดินสถานีรถไฟฟ้าสักอย่างนี่แหละเดียมาดูว่ามีอะไรกินบ้าง ร้านรามิงทุกคนในสถานีรถไฟใต้ดินเหมือนจะเป็นบาร์นะอันนี้เมนูทุกคนเราอ่านแล้วนะเราอ่านไม่ออกเหมือนเดิม <c oughs> อ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มีข้าวกับเกี๊ยวซาด <c oughs> ้วยอ่ะเราอันนี้เลยข้าวหน้าหมูชาชูรามเมิงมีสี่แบบทุกคนแบบนี้ <c oughs> นี่นิทามาโ้เอ็กใอันนี้กจตกรใส่มาน่ <ง Bever. S 1> าก<ๆ>ินมากเลยทุกคน ราเมนโชยุท็อปปิ้งเขามีไก่ทุกคนแล้วก็มีหมูเดี๋ยวลองดูว่าเส้นเขาเป็นยังไงบ้างคือหน้าร้านเขาเอ่ะวางถุงแป้งเลยคือน่าจะเป็นเส้นสดอู๋เส้นเขามีความแบบว่าอะไรสักอย่างในเนื้อเส้นด้วยอ่ะทุกคนน่ากินนะอืมสนุกมากอืมหอมโชยุอันนี้น้องเพิ่มไข่มาเป็นท็อปปิง้งข้าวหน้าชาชูมัง้งทุกคนหอมมากหอมกินเบิร์มากอะ่ะช่วยแบบขนาดกำลังดีลองข้าวบ้างทุกคน คือน้องบอกว่ามันมีไก่มีหมูในนี้เลยของโปรดเรามากชิมหนะ้าเป็นฟิลคเคยมาเหมือนย่างเกลือคือเหมือนย่างเกลือไม่ใช่ชาจูเหมือนนี้เคยอันนี้เป็นเกี๊ยวซาไม่ใช่เกี๊ยวซาปกตินะทุกคนเกี๊ยวซาวาเกิวน่ากินมากเลยหอมอะ่ะทุกอย่างที่มาหอมหมดเลยชิมหนะ้าอร่อยมากเขาจะเป็นแบบบ้างแบงใช่ไหมแล้วเนื้อข้างในก็คือฉ่ำม,มากคือน้ำซุปไหลออกมาตอนกัดอะ่ะ แต่ว่าเราไม่ได้กินวัวขนาดนั้นอะไม่ได้รู้สึกถึงวากิวอะแต่เป็นเกี๊ยวซ้าที่อร่อยมากเราอะลองจิ้มซอสเขาดูนะไม่รู้สึกว่าเป็นเกี๊ยวท้านเนือ้อเป็นเกี๊ยวซ้าหมูแตะแต่ว่าอร่อยมากมาที่สถานีโอเมดะทุกคนโอเมดะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินบ้างเขาบอกว่ามีข้าวหน้าปลาไหลร้านดังเอ๊ะร้านนี้ปะเป็นข้าวหน้าปาลาไหลแบบนี้เลยโอพอดีเลยเข้ามาก็เจอเลยเหรอ ต้องสั่งน้ำอย่างน้อย1คนต่อหนึ่งแก้วแล้วก็อาหาร1คนต่อหนึ่งอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารจานหลักก็ได้อันนี้คือข้าวหน้าปาลาไหลที่ฮิตอันดับหนึ่งทุกคนของร้านนี้เราจะเทียบกับมือนะนี่ปาลาไหลชิ้นเท่ามืออ่ะแล้วก็เป็นข้าวคลุกซอสกับไข่มาแบบนี้เลยชามนี้ประมาณ500กว่าบาท600มั้ง2,890แแต่ก็คุ้มนะนี่แบบนี้เลย ไข่เขานุ่มมากปลาไหลข้างในก็ดูฉ่ำม,มากชิมนะหอมกลิ่นปลาหอมกลิ่นยางอืมไม่คุณมันไม่ได้แบบว่าเป็นปลาไหลแบบซอสหวานหวานโดดขึ้นมามันนุ่มอ่ะคำนี้คือได้กลิ่นปลาไหลอ่ะไม่เลี่ยนแล้วไข่คือละลายอ่ะตอนแรกก็นึกว่าจะเลี่ยนเพราะว่ามันใหญ่มากแล้วมันเยอะอันนี้เอกแบบวัตพุบดีอืมละลายเลยคือจุกมากทุกคนพูนมาแบบนี้เลยก็จะต้องแบ่งกินหลายคนอันนี้เป็นเมนูปลาไหลใส่เนยทุกคนมาขูดให้ที่โต๊ะแบบนี้เลย ลิตตีใหม่ของปลาไหลมากตอนแรกในเมนูเราก็นึกว่าอะไรฝอยๆแบบว่าเป็นผักหรือเปล่าไม่ใช่เป็นเนยฝอยซออื่จากตเกิะทุกเอมาในสตนือโอเคพอเนยโดนปลาไหลก็คือละลายแบบนี้อทุกคนอันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ขายดีในหมู่ผู้หญิงผู้หญิงชอบสั่งโชิมนะาอืมอร่อยเพราย่างมากอบนอกนุ่มในอะหอมเนยคือเขาจำกัดหนึ่งคนต้องสั่งหนึ่งเมนูทุกคนก็เลยสั่งแซลมอนมาแซลมอนทอด อันนี้เป็นแบบธรรมดานะทุกคนก็คือถูกมาประมาณหนึ่งร้อยบาทแบบธรรมดากอร่อยเขาย่างมาดีมากทุกคนคืออธิบายไม่ถูกอะ่ะเข้าใจแล้วทําไมเขาถึงเป็นร้านดังอร่อยรู้สึกถึงความสดใหม่มาร้านอูด้งในอุจิทุกคนวันนี้มาที่เมืองอุจิเข้ามาในร้านแล้วทุกคนในร้านคือมีอยู่ไม่กี่โต๊ะเองแล้วเมื่อกี้มีคนญี่ปุ่นบอกว่าเป็นร้านดังเมน,นูแนะนําอูดง้งต้นหอมทุกคนเขาจะเป็นเส้นน่าจะเป็นเส้นสดนะเห็นเขาแชร์เส้นอยู่ในตัวแบบยังไม่ได้รีดอะ่ะชิมนะ เป็นนุ่มเ่อนขออมือความแบบไม่ได้หนึบมากอะ่ะแต่ว่านุ่มแล้วก็หนากิงง่ายทุกคนละมุนดีอันนี้เป็นโอยากโดงทุกคนข้าวหน้าไก่กับไข่ดูความฉ่ำของไข่เขาคือแบบฉ่ำม,มากนี่เป็นข้าวหน้าไก่กับไข่ที่ฉ่ำที่สุดตัต้งแต่เราเห็นมาเลยเป็นไงนุม่มเลยจ้ะไข่นุ่มมากรสชาติดีอ่ะมันไข่ตุ๋นเลยปะอืม ละมนมากว้าวถ้าม,มาพอดีมากอ,ะอ่ะคือเขาแบบไม่ได้ทํามาเป็นน้าซอสอะทุกคนคือเหมือนเป็นน้าซุปราดมาเลยอ่ะแล้วมันฉ่ามากอะ่ะละมุนมากอันนี้สั่งมาลองจริงจรตอนแรกอ่ะอยากลองข้าวปั้นเทมป,ปุระแต่ว่าเทมป,ปุระขายหมดแล้วเหลือแค่เมนูนี้เลยข้าวปั้นข้างในเป็นแบบนี้เลยทุกคนเป็นบวยเปรี้ยวๆแล้วก็หอมกลิ่นหอมกลิ่นอันนี้อะ่ะไม่รู้ว่าเรียกว,ว่าบวยหรือว่าเรียกว,ว่าลูกพันใครมาอุจิอย่าลืมมาลานีทุกคนสั่งข้าวหน้าดงมาลองอร่อยเลย ซื้อชาเขียวแล้วก็กินอันนี้ก่อนกับปินมากชื่อร้านอูดง้งมีมีอะไรสักอย่างด้ว <c oughs> ย,ยคนไหมค่ะมีโยชิยะอูดง้งมีโยชิยะมาลองกันได้ปิดแล้วทุกคนใครมาต้องมาเร็วๆมาที่ตลาดปลาในเมืองเกียวโตทุกคนน้องบอกว่าอยู่กลางเมืองเลยปะชื่อว่าซันโจอะไรอะ ไม่รู้เดินเข้ามาข้างในมีร้านชาเขียวที่เขาแบบดังๆอ่ะทดีคนของเกียวโตที่จะเป็นช็อกโกแลตกับไอติมเดียงกันหลายระดับมากเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอันนี้คือที่ดังๆทุกคนเป็นช็อกโกแลตชาเขียวเจ็ดระดับนี่นี่แบบนี้เลยเป็นเหมือนแท่งสีเทียนื้อได้แค่คนละสี่กล่องเดี๋ยวเราเอาไปลองสักเออสักสี่กล่องมีมัชฉาคุกกี้เดี๋ยวเอาไปหนึ่งอันนะทุกคนอันนี้ไอติมชาเขียวเจ็ดระดับทุกคนจริงๆมีมากกว่าเจ็ดแหละมีหลายแบบมาก ดี๋ยวเอารสล,ลิมิเต็ดมาลองรู้สึกจะเป็นชากับบอนัสแล้วก็ซินนามอนมะเป็นลิมิเต็ดของเกียวโตแล้วก็เอานี้เอาเบอร์เจตที่เข้มที่สุดมานี่นะทุกคนข้างล่างเป็นชาเขียวเบอร์เจตที่แบบว่าเข้มที่สุดในร้านทุกคนดูสีนะเราบอกว่าเข้มหรือไม่เข้มชิมนะม,มันเข้มข้นแต่ว่ามันไม่เปื่อยลิล้นเหมือน,นแบบพอกินลงไปแล้วมันมีความหอ,อมความติดที่ลินนะ้นอะอันนี้เป็นรสเอ่อลิมิเต็ดที่เกียวโตนะชิมนะ อร่อยว้าวนั้นคือเส้นถูกอน,นูอะแล้วหอมทินนามอนมากถ้าใครชอบถ้าฟิวเค,ค้กคราอเด่ะน่าจะชอบแต่ว่ารสชาติเนี้ยต้องบวกเพิ่มอีกหน้อยนิแล้วก็ชาเขียวเนี้ยก็ต้องบวกเพิ่มอีก,ก,อก,เ,พอกเพราะว่ามันเป็นระดับจิตก็คือถ้วยนี้บวกเพิ่มเยอะอยู่อะแต่ว่าอร่อยในในมาทั้งทีแล้วก็้ขอ้วยสวยสวยไม่ทันแล้วมีหมดลวทุกคนจะเรียถ้วยแล้ว